สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมา Review Shodo Shin Kamen Rider นะครับ Kamen Rider หมายเลขศูนย์ แล้วก็ตัว เออเรียกว่าอะไรอะ Kamen Rider Mass Product นะครับ ตัว มนุษย์ดัดแปลงตั๊กแตน ที่ไม่ใช่ไรเดอร์อะ ชื่ออ่ะเดี๋ยวแกะเลยเป็นพี่บันไดเหมือนเดิมนะครับ ก็ ทุกชุดที่เป็น Shodo Shin Kamen Rider เนี่ย ออกเป็นพี่บันไดหมดเลย ก็มากันทีละตัวสองตัวนะครับ ก็ตัวพร้อมรถบ้างอะไรบ้าง อันนี้มาสองตัวเลยนะครับ มาแกะกัน ซึ่งเป็นชุดที่สามนะครับ ที่ออกเป็นซีรีส์ของ ชินคาเมนไรเดอร์นะครับ ก็จะมีนี่คาเมนไรเดอร์หมายเลขศูนย์นะครับ แล้วก็ ตัวมนุษย์ดัดแปลงตั๊กแตนนะครับ ก็กล่องค่อนข้างบางมากๆนะครับ เพราะว่าชุดนี้ไม่มีรถนั่นแหละ ก็จะทรงกล่องคล้ายๆกับตัว Shadow Moon นะครับ แกะเลย ของข้างในกล่องไม่เยอะไม่เยอะเลยนะ มีมีแค่นี้ มีน้อยมาก ใช่ไหม อันนี้แค่นี้จริงเหรอ เดี๋ยวขอส่องดูใต้กล่องอีกทีนึง เอ่อ หมดจริงนะครับ ชืบ ออกมาแล้ว คาเมนไรเดอร์หมายเลขศูนย์ โอเค เดี๋ยวแกะเลย เหมือนเดิมนะครับ ใบประกอบจะไปอยู่ที่กล่อง ให้สแกน คิว อาร์ ไม่ได้ไม่ได้พิมพ์เป็นใบมาให้ อันนี้ เป็นมนุษย์ดัดแปลงผีเสื้อใช่ไหม ชึบ ผมยาวด้วย อ่า ลืมใส่ผ้าพันคอ มือ ขอใส่เป็นมือนี้แล้วกันเนาะ ชึบชึบ มันก็ เท่ดีอยู่นะ เดี๋ยวขอให้เสร็จทั้งสองตัวแล้วเดี๋ยวมาดูดีเทลกันนะครับ เอ๊ะ ทำไม ทำไมกันนะ มันเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ อ๋อ โอเค แล้วก็พอเขาเอ๊ะตัวนี้สวยจังอะ ชึบ เอ้ยผมว่าตัวตัวนี้สวยมากเลยอะไอตัว ชึบ แม่ ตัวมันตัดไปตะกแตนเนี่ยเดี๋ยว อยากได้เพิ่มเลยอะ มันต้องมีหกตัวใช่ไหม เดี๋ยวขอเริ่มที่ คาเมนไรเดอร์หมายเลขศูนย์นะครับ อันนี้ก็ มาจากผีเสื้อเนาะ ก็มีอะไรการ ดูดปลาหน้าอะไรสักอย่างที่ใช้ในเรื่องนะครับ ก็ที่หัวเนี่ย detail คมมากครับเส้นเส้น ไม่คมสิครบ เพราะว่าสีมันจะไม่เออก็คมอยู่นะ จ<laughs> ริงๆแล้ว เส้นสีแดงก็ทำมาค่อนข้างดูดีนะครับกับขนาดเท่านี้ ตาเป็นสีม่วงเมทัลลิกแล้วก็หัวเนี่ยเกาะเป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกด้วยแล้วก็พร้อมกับเขานี่ก็น้ำเงินเมทัลลิก ก็คือสีสีวิงวับดีใช้ได้เลยอะ แต่ว่าตรงปากมันไม่เท่ด้วยดีไซน์ดั้งเดิมอยู่แล้วอะที่มันยื่นออกมา ยื่นออกมาแบบ ของผีเสื้อเนาะแล้วก็ มีเส้นผม ด้านหลังก็จะเห็นลวดลายนะครับ ทำมาดีเหมือนกันลวดลาย แล้วก็มีเส้นที่แขน เข็มขัดก็ไม่ได้มี detail อะไร detail อะไรมากนะครับเป็นสีเงินล้วนทั้งเส้นแล้วก็ มีลงสีตรงหน้าปัดสีน้ำเงินคู่ แล้วก็ ที่เท้าเนี่ย ที่ที่ขาลงไปเนี่ยไม่มี detail อะไรเลย ดีดีก็ดู สวยดี นะครับ ในเรื่องมันจะเน้นท่าโพสเตะอะไรพวกนี้เนาะก็ประมาณนี้ไม่มี detail อะไรค่อยพูดถึงอะไรแต่ว่าผมว่าตัวเนี้ยสวยมากนะครับ ก็เริ่มที่หัวจะคล้ายๆกับของตัวคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนะครับทั้งหนึ่งทั้งสองเลย แล้วก็มีผ้าพันคอที่เก็บไว้ด้านในเกราะอีกทีหนึ่ง ตัวเกราะนี่ก็ทำ detail มาดีนะครับแบบด้านในเปิดมาก็ยังเห็น detail เพิ่มได้อยู่ เป็นตัวเกราะเดินถึงด้านหลังเลยเข็มขัดเป็นสีดำแล้วก็มีสายมีเส้นออกมาเนี่ยแล้วมันแบบ ไม่ได้ไปติดกับตัวนะแต่ว่ามันก็จะไปพอดีอยู่ตรงตรงตัว แถวแถวพุงพอดี ตัวแขนเสื้อไม่ได้มีการลงสีอะไรนะครับ เป็นสี เนวี่น้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็ลงมาที่ต้นขามีปืนเหน็บอยู่ด้วยกระบอกหนึ่ง มีสนับเข่าแล้วก็ ตัวรองเท้า ทำผมชอบตัวเนี้ย แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้ทำตัว รถมอเตอร์ไซค์ของมันออกมานะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ตัวชินคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะครับ ก็ จะครบคอลเลกชันแล้ว ก็เดี๋ยวมายืนด้วยกันหน่อย ก็จะเหลือตัวโชโดของซีรีส์นี้นะครับ ก็จะเหลือตัวโชโดคาเมนไรเดอร์สองบวกหนึ่งนะครับ ที่ผมมาในตอนจบ พร้อมกับชินไซโคลน ก็จะออกมาทั้งหมดเป็นสี่ชุดนะครับ ก็สามารถตามหาเก็บได้อยู่นะตอนนี้ ก็น่าจะยังหาได้ ก็ ลองหาดูทางผมก็น่าจะยังมีเหมือนกัน ก็สามารถทักมาได้ที่ Raida Toy Collector นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็สวัสดีครับ